ได้ฤกษ์แล้วจ้า ได้ฤกษ์บวดแล้วจ้า ฟักทองที่เฮาปลูกไว้ในสวนนั่นแหม หน่วยใหญ่บักคักเลย มื้อนี้แก่แล้วเด้ มา จัดการล้างทำความสะอาด เตรียมตัวบวดฟักทองกันมื้อเนี่ย ใส่มีดจ่อขั่วก่อนเด้อ มันแฮ่งผ่าซีกยากคือหยังนี่ ผ่าซีกนี่ก็เนื้อมันแน่นมันหนา มันเลยผ่ายากซั่นเด้ กะเอาเฮาสิใส่หลายปานใด ได้พอกับที่ต้องการแล้วเฮาก็ต้องมาปอกเปลือก เนื้อมันหนามันมันเนาะ จากนั้นเฮาก็มาจัดการน้ำปูนใสที่เฮาละลายไว้น่ะ เอามากรองอีกรอบนึง หั่นชิ้นฟักทองน่ะ ให้มันเป็นชิ้นพอดีกับที่เฮาต้องการ แช่กับน้ำปูนใสจัก 3 ชั่วโมง เฮาฟ้าวอยากกินแช่ชั่วโมงเดียวก็ตั้งหม้อละ น้ำ 2 ลิตร เติมเกลือ 1 ช้อนชา ใส่หลายพัดสิเค็มเด้ คันหม้อเริ่มเดือดก็เติมฟักทองลงไป อย่าลืมช้อนฟองออกนำเด้อ คันพอสุกแล้วเฮาก็เติมน้ำตาลบักพร้าว แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทราย มักหวานนี่เฮาก็เพิ่มได้เด้อ ผ่อนไฟลงแล้วก็คน อย่าให้น้ำตาลติดก้นหม้อมันสิไหม้ ใส่กะทิลงไปหอมว่าซั่น ตั้งต่ออีกจัก 5 นาที เตรียมตัวชิมเด้อ หอมหวานมัน อุ้ย ฮ้อนฮ้อน